สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอั้มนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้น้ำพามาพบกับรถรุ่นที่ลูกค้าถามหากันเข้ามามากมายเลยนะเป็น Toyota Altis นะแต่ความพิเศษของเขาคือเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด วี นั่นเองนะเป็นรถที่หายากมากนะแล้วก็ที่สำคัญนะคันนี้นะคะไมล์ไม่แตะแสนคันนี้เป็นสภาพแรกเข้านะมีชิ้นที่จะต้องเก็บงานนะคะเดี๋ยวอั้มพาชมนะว่ามีส่วนไหนนะที่จะต้องเก็บงานบ้างนะแต่ไม่มีชนหนักโครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมทั้งหมดเลยนะคะ แต่นะคันนี้ให้เห็นแบบนี้ก่อนนะชี้จุดนะที่จะเก็บงานให้เราเก็บงานก่อนส่งมอบทั้งหมดเลยนะคะลูกค้ารถเนี่ยจะออกไปคือพร้อมใช้เลย นะสำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะคะแล้วก็เป็นรถ หนึ่งจุดแปด วี Altis หนึ่งจุดแปด วี ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แค่ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะก็ต้องถือว่าใช้งานมาก็ก็ค่อนข้างน้อยนะคะลูกค้าไมล์ไม่แตะแสนนะสำหรับรถแบบนี้ หายากมากนะสำหรับรุ่นนี้โฉมนี้ในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นแถบโครเมียมสองเส้นแบบนี้นะโลโก้ของ Toyota ที่เป็นโครเมียมนะจุดที่จะต้องเก็บงานนะ ตัวนี้กันชนนะตัวของฝากระโปรงที่เป็นรอยสะเก็ดหินต่างๆแบบนี้นะตัวนี้มีสะเก็ดหินนะฝากระโปรงจะต้องเก็บงานนะคะแต่ว่าไม่ได้มีรอยบุบรอยยุบ ให้เห็นนะแต่ที่เราเก็บงานสีนะเนื่องจากว่ามีรอยสะเก็ดหินมา แบบนี้ นะสำหรับนะในส่วนของโคมไฟหน้าก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะในส่วนของ daytime running นะก็จะเป็นเส้น แอล อี ดี แบบนี้นะมีไฟเลี้ยวนะไฟหรี่ในตัวเรียบร้อยสำหรับชิ้นด้านล่างนะจะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ชิ้นนี้ต้องเก็บงานแน่นอนนะคะส่วนที่เป็นกันชนแบบนี้นะคะเนื่องจากว่าชายด้านล่างมีการขูดกับฟุตบาทมานะคะอันนี้เราเก็บงานให้แต่ไม่ได้มีชนหนักนะคะลูกค้าบางท่านเนี่ยซื้อรถมือสองต้องการรถที่ไม่เคยทำสีเลยอันนี้หายากจริงนะคะต้องบอกเลยเพราะว่ารถผ่านการใช้งานมาแบบนี้นะคะโอกาสที่จะไม่มีรอยสะเก็ดต่างๆเนี่ยค่อนข้างยากนะอย่างคันเนี้ย ตัวกันชนเนี่ยมีเก็บแน่นอนฝากระโปรงเก็บสีแน่นอนนะคะเพราะว่ามีรอย ของสะเก็ดหินแบบนี้ นะคะลูกค้าที่ได้ไปเนี่ยนะแน่นอนว่าต้องอยากได้รถที่สภาพเรียบร้อยนะจะบอกว่ารถเดิม นะไม่ทำสีเลยเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะลูกค้าไม่ค่อยมีแต่เราเก็บงานให้ลูกค้าแน่นอนนะแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยด้วยพร้อมใช้งานสำหรับนะในส่วนของล้อแม็กจะเป็นแม็กอลลอยนะสีทูโทนแบบนี้นะเป็นสีเทาปัดหน้าเงา ตัวยางเนี่ยเป็นยางอีโคเปีย ของ Bridgestone นะเป็นปี สองพันยี่สิบ แล้วนะลูกค้าได้ยางใหม่นะ สำหรับในส่วนภายในของซุ้มล้อคันนี้ก็เดิมๆนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟส่องให้นิดนึง อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะรถเพิ่งเข้ามาจอดเมื่อสักครู่นะแล้วก็วันนี้ฝนตกด้วยก็อาจจะมีคราบเลอะเทอะนะให้ลูกค้าเห็นกัน บ้างนะในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยเป็น Dual วี วี ที ไอ สำหรับนะในส่วนของ body รถนะดูจากเส้นสายด้านข้างตัวรถ นะว่าเป็นเส้นแนวเดียวกันไหมนะแล้วก็ไม่มีการบิดเบี้ยวไม่มีการบุบรอยลักยิ้มบุ๋มเนี่ยไม่มีนะจะมีในส่วนของงานที่ต้องเก็บสีเห็นไหมคะที่เป็นเส้นขีดแบบนี้นะคะถ้าถ้าตัวนี้รอยนี้ขัดออกได้เราขัดออกเราจะไม่ได้ทำสี นะตัวนี้ให้ลูกค้าดูกันชัดๆนะคะว่า รถเพิ่งเข้าใหม่ของเราสภาพไม่มีชนหนักแน่นอนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะอันนี้เรามาเก็บงานให้เราชี้จุดให้ลูกค้าดูนะคะสำหรับนะคะในส่วนของกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อย ด้านบนหลังคานะคะ ตัวนี้ สีเดิมๆแบบนี้นะดูเส้นขอบยางนะว่าเส้นขอบยางเนี่ยแสดงว่ารถคันนี้นะจอดในร่มเป็นหลักนะเพราะว่าไม่ได้มีด่างให้เห็นเนาะจอดในร่มเนี่ยตัวยางเนี่ยยังคงดำสนิทแบบนี้ ตัวของหลังคาต่างๆเนี่ยสีไม่มีด่าง นะไม่เป็นดวงไม่ลอกไม่ลอกไม่ร่อน นะมือจับนะตัวนี้อ๋อลืมบอกไปนะคะตัวนี้เป็นกุญแจ smart key นะ เวลาเรากดล็อกเนี่ย นะกุญแจเนี่ย ไม่ต้องใช้นะใส่ไว้กับตัวใส่ไว้ในกระเป๋ากดล็อกแบบนี้กระจกมองข้างพับเก็บอัตโนมัติด้วย นะสำหรับในส่วนของกุญแจเนี่ยมีให้ นะ มีให้สองดอก เดี๋ยวขอเช็คก่อนดีกว่านะ สำหรับกุญแจเนี่ยไม่ต้องพกนะแค่กด ล็อกรถนะพอเรากดล็อกรถเนี่ยกระจกมองข้างพับเก็บอัตโนมัติ พอเวลาเราเปิดรถนะกระจกมองข้างเนี่ยเปิดออกให้อัตโนมัติสำหรับ หนึ่งจุดแปด วี แบบนี้นะกระจกมองข้างพับเก็บอัตโนมัติด้วย มาส่องด้านหลังกันบ้างนะสำหรับคันนี้ บันท้ายสวยๆนะไม่ได้มีริ้วรอยของการบุบการยุบแต่นะมีเก็บงานให้นะเนื่องจากว่ามีรอยถลอก แบบนี้เก็บงานสีนะไม่ได้มีการชนหรือว่าการเปลี่ยนกันชนใดๆมาทั้งสิ้นนะเป็นกันชนเดิมๆนะแต่ว่าเราจะเก็บงานสีให้เนื่องจากว่ามีรอยถลอกมาแบบนี้นะคะเป็นรอยจากสะเก็ดหินหรือว่าการใช้งานของ ลูกค้าเดิม ต้องเก็บงานให้นะอันนี้ให้ลูกค้าเห็นเห็นกันก่อนเลยนะว่าเราจะมีเก็บงานเนี่ยชิ้นของกันชนหน้าหลัง นะรอยแบบนี้นะเราเก็บให้ สำหรับด้านข้างของตัวรถนะเส้นสันเหลี่ยมต่างๆเนี่ยเป็นรอยเดิมนะประตูหลังด้านซ้ายจะเก็บงานให้นะตัวนี้ ต้องบอกว่า รอยน่ะนะคะไม่ได้เป็นรอยลึกเนาะเป็นการแค่ขูดไปบางๆเท่านั้นแต่เราต้องเก็บงานสีให้นะก็ตัวนี้จะมีการเก็บงานบริเวณนี้ให้นะประตูหลังด้านซ้ายนะกันชนหน้าหลังฝากระโปรงคันนี้มีแน่นอนนะคะที่ต้องเก็บงานเนาะแต่ว่าในส่วนของโครงสร้างอื่นๆเนี่ยคือเดิมๆทั้งหมดเลยนะรุ่นนี้ หนึ่งจุดแปด วี ไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน รีบกันนิดนึงนะเพราะว่าไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆออปชั่นเต็มนะราคาเพียงแค่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ถูกมากๆนะ รถคันนี้นะถ้าป้ายแดงเนี่ยหลักล้านนะในส่วนของเอ่อกล้องส่องภาพขณะถอยมีให้นะแล้วก็รุ่นนี้นะยังมีกรอนที่เป็นกรอนไฟฟ้ามาให้ด้วย มาดูนะคะที่ส่วนตัวโครงสร้างกันบ้างฝากระโปรงนะคะ ด้านหลังเนี่ยหัวน็อตไม่มีการถอดไม่มีการไขนะ แบบนี้เลย ตัวของตะเข็บรอยพับต่างๆเส้นรีซีทนะยังคงเรียงตัวกันสวยแบบนี้นะรอยเม็ดอาร์คโรงงานนะมีให้เห็นชัดๆแบบนี้เลย มาดูที่ร่องระบายน้ำกันบ้างนะตะเข็บ นะเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยเรียงตัวกันสวยแบบนี้นะไม่มีชน การันตีได้นะคะว่าไม่มีชนแน่นอน สำหรับนะในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระนะอย่างที่แจ้งไปเนาะเบาะเนี่ยสามารถพับ ลงไปได้นะเป็นเบาะพับแยก เอ่อหกสิบสี่สิบ นะคะหกสิบสี่สิบแบบนี้ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างบอดี้ให้ดูกันนิดนึงถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆมีให้ครบ ในส่วนของ ซีลนะที่เป็นซีลทางมะพร้าวเนี่ยรอยซีลเนี่ยเป็นสีเดิมเป็นสีไข่ไก่ นะคะโครงสร้างบอดี้เดิมๆยางอะไหล่มีให้ครบนะแล้วก็ในส่วนของ เอ่อโครงสร้างบอดี้รอยซีลเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยนะให้เห็นกันชัดๆนะว่ารถเดิมนะไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะไฟเบรกดวงที่สามนะจะเป็น แอล อี ดี อยู่ภายในของตัวรถ นะ หนึ่งจุดแปด วี นะจะได้ออปชันเนี่ยที่เป็นออปชันภายในเสริมนะแต่ภายนอกเนี่ยนะจะไม่ได้มีการตกแต่งอะไรนะเครื่องยนต์เป็น หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะ ปีผลิตนะที่กระจก นะเป็นปี สองพันสิบแปด นะเป็นเลขแปดนะมีทุกบานนะรถไม่ได้พลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะอ่าน่าจะมีคนมาแอบถอดกระดูกงูดูแล้วแหละ นะตัวนี้ รอยเม็ดอาร์ค นะไหนๆก็ถอดแล้วดึงสักนิดนึงให้ดูนะว่ารถโครงสร้างบอดี้เดิมๆนะจริงๆไม่มีความจำเป็นต้องดึงนะเพราะว่า รถของเรามีการการันตีโครงสร้าง เรามีการตรวจสอบกันเข้ามาอยู่แล้วนะสำหรับเจ้าหน้าที่นะที่ ซื้อรถเข้าของเราเนี่ยประสบการณ์นะคะมากกว่า ยี่สิบ ปี นะดูเนี่ยเขาดูเขาเช็คมาให้หมดแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าสามารถไว้วางใจได้เลยนะว่าของเราไม่มีการตัดต่อ นะเวลาเก็บ นะเวลาเราแกะแล้วเนี่ยเราก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะเพราะว่า ถ้าตัวยางนี่มันไม่สนิทเนี่ยเวลาที่ลูกค้ารับรถไปเนี่ยเสียงมันจะเข้า นะเสียงมันจะเข้า เราก็เลยไม่ค่อยอยากให้แกะนะไม่ใช่ว่าดูไม่ได้ว่ารถตัดต่อหรืออะไรนะคะแต่ว่าเวลาที่เราเก็บไม่เรียบร้อยเนี่ยนะมันมีผลกับลูกค้าท่านที่เขาซื้อไปนะคะ ตัวนี้นะมันต้องแนบสนิทเก็บงานให้เรียบร้อยสำหรับนะในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะอันนี้วัสดุต่างๆนะไม่ได้มีริ้วรอยขีดข่วนนะมือจับเนี่ยจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะตัวพนักวางแขนเป็นวัสดุที่เป็นหนังบุนิ่มนะคะตัวของพลาสติกขึ้นรูปต่างๆนะไม่มีริ้วรอยขีดข่วนเลยนะค่อนข้างสะอาดสะอ้านแล้วก็ สภาพดีมากนะมาต่อกันนะคะที่ส่วนของเบาะภายในนะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังสีดำนะตัวท็อปเนี่ยจะได้เป็นเบาะสีดำนะ แล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ยเฉพาะ หนึ่งจุดแปด วี นะกับ หนึ่งจุดแปด จี จะสามารถพับเบาะลงมาได้แบบนี้นะอันนี้ยังเลอะอยู่นะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำความสะอาดรถเพิ่งเข้ามาจอดเลยนะคะก็ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังแท้โรงงานนะคะลูกค้าอันนี้สภาพเบาะไม่มีหนังแตกหนังขาดนะแล้วก็ไม่มีรอยด่างนะเบาะอยู่ในสภาพดีนะ ตัวนี้น่าใช้งานมาก หนึ่งจุดแปด วี ต้องบอกเลยนะคะว่าลูกค้าตามหาอยู่ค่อนข้างเยอะนะเนื่องจากว่าออปชั่นมาครบราคา ห้าแสน กว่าๆเท่านั้นนะแทบจะไม่ได้ต่างกับ หนึ่งจุดหก จี หนึ่งจุดแปด อี เลยนะต่างกันเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะหลักหมื่น นะในส่วนของช่องชาร์จแบตต่างๆเนี่ยมีให้นะสองช่อง เพดานสะอาดสะอ้านนะคะลูกค้าไม่ได้มีรอยเขียนอักขระใดๆนะแล้วก็คอนโซลต่างๆนะอุปกรณ์เนี่ยนะอยู่ในสภาพใหม่มากเลยนะพวงมาลัยเองนะก็ถือว่าใช้งานมาค่อนข้างน้อยแหละนะคะ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถให้ชมกันนะคะ สำหรับนะคะในส่วนของตัวพวงมาลัยนะโฉมนี้นะจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบสามก้านเป็น multifunction สองฝั่งนะคะแล้วก็มีระบบ Cruise Control ด้วยนะระบบ Cruise Control มีให้ Paddle Shift มีให้แบบนี้นะแล้วก็ในส่วนของเลขไมล์นะคันนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรอ่ะ เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ตัวนี้เป็นไมล์แท้ นะตัวของปุ่ม Push Start มีมาให้นะแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะในส่วนของคอนโซลนะก็สภาพเรียบร้อยดีนะคะลูกค้า ริ้วรอยคราบกาวเนี่ยไม่มีนะแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยก็ไม่มีถลอกนะไม่มีสึกหรอ ตัวของหนังนะอยู่ในสภาพดีเลยนะแล้วก็รอยถลอกหรือว่ารอยของ การใช้งานมาเนี่ยนะก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะเพราะคันนี้เลขไมล์ประมาณแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะสำหรับนะในส่วนของกระจกสองหลังหลังนะตัวนี้จะเป็นตัดแสงอัตโนมัตินะคะลูกค้า ในส่วนของด้านบนเพดาน นะคะก็สะอาดสะอ้านนะคะคันนี้ไม่ได้มีริ้วรอย ขีดเขียนหรือว่าอะไรให้เห็นนะรอยรอยดำเนี่ยไม่มีนะคะแล้วก็โฉมนี้นะคะมีม่านถุงลมนิรภัย นี่นะคะเป็นม่านถุงลมนิรภัยทั้งหมดเจ็ดใบนะในส่วนของเครื่องเสียงต่างๆนะก็เป็นของที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะสำหรับโฉมนี้นะคะลูกค้าจะได้นะคะ ในส่วนของ หน้าจอระบบสัมผัสนี่อันนี้ติดตั้งจาก Toyota นะคะ มี Navigator นะคะโฉมนี้จะมี Navigator ด้วย นะคะ ขอเลือกเป็นภาษาไทยนะคะ หน้าจอนะคะก็เนี่ยนะจะมีตัวของ เอ่อสามารถต่อเชื่อมต่อ เอ วี ได้ นะใส่แผ่น ซี ดี ดูทีวีต่างๆเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของ อ่ะเอาออปชันต่างๆนะ ต่อเชื่อมต่อบลูทูธนะแผ่น ซี ดี ต่างๆใส่ได้หมดนะมีเอ่อในส่วนของ Navigator นะระบบนำทางแบบนี้นะ My Service ทุกอย่างเนี่ยสามารถ เชื่อมต่อตรงนี้ได้หมดเลยนะ ก็ เหมือนจอ Android นะตัวนี้แต่ว่าเราติดตั้งมาจากโรงงานเท่านั้นเองนะสำหรับรุ่นนี้โฉมนี้ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มกล้องส่องภาพขณะถอย นะมองชัดเจนมากนะคะมุมมองเนี่ยค่อนข้างจะกว้าง สำหรับกล้องส่องภาพขณะถอยนะแล้วก็ปรับได้หลายแบบด้วยนะคะ ถัดลงมานะคะในส่วนของเครื่องปรับอากาศจะเป็นระบบออโต้นะคะกดปุ่มออโต้เพียงปุ่มเดียวอุณหภูมิเนี่ยปรับอัตโนมัตินะคะหน้าจอแสดงผลเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะคะ ในส่วนของคอนโซลโฉมนี้นะคะลูกค้าจะได้คอนโซลที่เป็นหุ้มหนัง นะสีดำตรงนี้จะเป็นหุ้มหนังทั้งหมดเลยนะเดินตัดด้วยด้ายสีขาวแบบนี้ สภาพใหม่มากนะคะ สำหรับในส่วนของด้านล่างนะจะมีช่อง power outlet นะก็เครื่องฟอกเครื่องฟอกอากาศของ Nano A อันนี้ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ หนึ่งจุดแปด วี หาค่อนข้างยากนะเพราะว่าป้ายแดงเนี่ยก็ออกมาขายเนี่ยจำนวนจำกัดเหมือนกันสำหรับในส่วนของเกียร์นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบนี้เกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะขับง่ายนะมีล็อก ของเขานะคะไม่ไม่มีโอกาสที่จะดันไปผิดหรือว่าดันเกินนะคะในส่วนของโหมดสปอร์ตนะโหมดสปอร์ตเวลาขับ จะสามารถช่วยในอัตราการเร่งนะต่างๆได้ ก็ขับสนุกขึ้นมานะในส่วนของเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เนี่ยนะก็ค่อนข้างตอบโจทย์พอสมควรอยู่แล้วนะคะแล้วก็ยังมีโหมดสปอร์ตมาให้เลือกใช้งานด้วยนะสำหรับพนักวางแขนตรงนี้นะก็ สามารถเปิดนะเป็นที่เก็บของได้ สภาพของเบาะภายในนะต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะตัวของเบาะเนี่ยถือว่าเรียบร้อยนะเรียบร้อยรอยยับรอยย่นเนี่ยมีบ้างตามการใช้งาน แต่ไม่ยุบนะหนังไม่มีแตกไม่มีขาด อันนี้จะเป็นหนังแท้โรงงานแบบนี้นะสำหรับส่วนถัดไปนะ เดี๋ยวพาไปชมนะในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากันต่อนะคะ มาต่อกันนะคะที่ตัวโครงสร้างด้านหน้านิดนึงนะตัวโครงสร้างด้านหน้าฝากระโปรงต่างๆเนี่ยเดิมทั้งหมดนะหัวน็อตไม่มีการถอดนะซีลนะที่เป็นซีลเหรียญบาทจากโรงงานเนี่ยยังอยู่นะนี่สภาพเนี่ยคือใหม่มากนะตัวของฝากระโปรงต่างๆเนี่ยนะถือว่าสภาพนี่เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะว่าคันนี้นะสภาพดีมากๆนะหัวน็อตต่างๆเนี่ยไม่มีการถอดการไขเลยนะรอยสีมาร์กเห็นไหมคะรอยสีมาร์กมีนะคะให้เห็นชัดเจนทุกจุดเลยนะตัวพลาสติกต่างๆนะก็ยังคงขาวใสแบบนี้นะไม่ได้เหลือง นะตัวของรอยสีมาร์กตามจุดต่างๆเนี่ยนะคะให้เห็นนะว่ารถคันนี้นะไม่เคยเปิดฝานะคะไม่ได้มีรอยของการเอ่อเป็นเครื่องฮีทหรืออะไรนะหัวน็อตต่างๆรอยเม็ดอาร์คนะแก้มซ้ายแก้มขวาคันหน้าเนี่ยคือเดิมทั้งหมดเลยนะคะลูกค้าลูกค้าท่านใดนะที่มองหา หนึ่งจุดแปด วี นะวันนี้เข้ามาแล้วนะรีบกันนิดนึงนะถ้าช้าพลาดเลยนะคะคันนี้นะมีแค่คันเดียวเท่านั้นไมล์แค่ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทสนใจนะโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เดี๋ยวทิ้งคอนแทคไว้ให้ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่มองหานะต้องย้ำนะว่ารีบเลยนะคะก็คันนี้มีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอั้มรถมือสองเกรด เอ ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้อ้ำด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดรีวิวรถสวยๆรถเข้าใหม่นะของทางบริษัทเพชรยนต์นะคะสำหรับคลิปนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ